สวัสดีครับ วันนี้เรามาพามาดูมาเยี่ยมคุณยายทวดอีกครั้งครับผม คุณนาบอกว่าตอนกลางคืนยืนสั่นนะครับผม อากาศหนาวแล้วนะครับผมยืนสั่นมากๆเลยครับพ่อควานเอากล้วยมาฝากนะครับ วันนี้นะครับผม กล้วยมาฝากคุณยายทวดนะครับ ต้องผูกตากแดดไว้นะครับผมเวลาแดด ออกอย่างนี้นะครับผมก็พาคุณยายมาผูกไว้ข้างนอกนะครับ เพื่อจะได้ ร่างกายจะได้อบอุ่นนะครับผมเพราะว่าแดดออกแล้วนะครับ ตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้นะครับผม มีแสลม กันลมให้นะครับผม บังลมให้นะครับผม มีแสลมบังลมให้นะครับ นาบอกว่าคุณยายไม่ได้นอน เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แต่เพิ่งนอนล้มตัวลงนอนเมื่อวานนะครับ ทำแสลมให้ประมาณนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้ลม โบกมานะครับ นี่ก็น้องจอยนะครับผม คุณแม่ของพลายวัดนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาเขาไปผสมพันธุ์นะครับผมอีกไม่กี่วันนะครับผม คุณน้าบอกว่าให้พ่อควานพาไปผสมพันธุ์นะครับ ยังหาหนุ่มหล่อยังไม่เจอนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้ากับเชือกไหนนะครับผม อากาศหนาวมากๆนะครับตะอ้วนของเราก็ยังยืนสั่นนะครับแม่ๆเมื่อกี้ก็เพิ่งล้มตัวลงนอนนะครับตะอ้วนครับ นี่เมื่อพามาเยี่ยมคุณยายนะครับผม คุณแก่นะครับผม เวลายืนก็จะสั่น งง พอแดดออกอ่อนๆก็จะพาคุณยายมายืนจุดนี้นะครับผมเพื่อให้ ร่างกายอบอุ่นนะครับผม ว่ายืนสั่นนะครับผมแต่เมื่อวานล้มตัวลงนอนนะครับผมล้มตัวลงนอน เมื่อสักครู่พอควานเอากล้วยให้กินก็ ยังกินได้อยู่นะครับผม กล้วยสุกๆงอมๆนะครับ เรา อีกวันสองวันพ่อควานจะพาตาอ้วน หาเลาะเพื่อนบ้านบ้างนะครับผมแต่คงมาหายายทวดไม่ได้เพราะว่าไกลนะครับผมจากระยะทางที่บ้านคุณยายทวดใส่บ้านตะอ้วนก็ประมาณ หลายโลเลยนะครับผม 4-5 โลได้นะครับผมประมาณนี้นะครับไปกลับอยู่ก็อยู่ราวๆ10เกือบ10 โลนะครับผม อากาศหนาวมากๆเลย ถ่ายออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ ฟันไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม ถ่ายออกมาก็จะประมาณนี้ งวงยังสั่นนะครับผม นี่จำพ่อควานได้นะครับแม่ๆครับผม จำพ่อควานได้เลยนะครับ นี่ครับผมถ้าช้างที่เขาจำกลิ่นเราได้นะครับเขาจะส่งสัญญาณ ไม่ตบมือถ้าเป็น สมัยก่อนคุณยายทวดจะเอางวงฟาดกับดินอาปากแล้วนะครับหิวแล้วนะครับผม หิวแล้วคุณยายเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ฟันไม่มีแล้วนะครับผมแม่ ฟันหลุดแล้วหมดแล้วนะครับ แก่มากแล้วครับผมคุณยาย ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับคุณเฒ่าคุณแก่นะครับผมเอาใจเป็นพิเศษครับ ตอนสาวๆนี้กินเก่งมากๆนะครับแม่ๆครับผม แต่ตอนที่คุณยายยังสาวๆนะกินเก่งเหมือนคุณแม่สกาวเดือนของเรานะครับ กินสไตล์เดียวกันเลยนะครับผมกินแบบ อาหารไม่ค่อยเลือกอาหารนะครับคุณยายนะครับผม กินได้ ตลอดนะครับผมกินจุเหมือนคุณแม่สกาวเดือนเลยนะครับผม แต่นิสัยไม่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคุณแม่สกาวเดือนกับคุณยายทวดนะครับ คุณยายทวดนี้ คุณน้าของพ่อควานที่เป็นผู้หญิงเข้าได้ทุกคนนะครับผมจับได้ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะครับผม ก็ได้ทุกคนเลยตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับผมนิสัย สุดยอดมากๆนะครับผม ต่างกับคุณแม่สกาวเดือนของเรานะครับที่พ่อควานเข้าได้คนเดียวนะครับผมพี่ควานก็เข้าไม่ได้นะครับ พ่อควานเข้าได้คนเดียวนะครับคุณแม่สกาวเดือนของเรา อยากให้ตาอ้วนนิสัยเหมือนคุณยายทวดจังเลย <laughs> ไม่รู้ว่า เจ้าอ้วนจะเข้าโรงเรียนจะเป็นยังไงเนาะครับผม ตาอ้วนของเราถ้ามีนิสัยแบบคุณยายเนี่ยสุดยอดนะครับผมแม่ ภาวนาให้เขามีนิสัยเหมือนคุณยายทวดของเขานะครับผม ยืน กัดงวงครับผม หนาวนะครับลมเย็นมากๆตอนกลางคืนที่บ้านของตาอ้วนนี่ลมแรงมากๆนะครับแม่ๆครับผมหลังคา ว่าจะปลิวได้เลยนะครับผมลมแรงมากๆเพราะว่าตาอ้วนอยู่ในที่สูงนะครับผมอยู่ในที่สูงก็ ลมเย็นมากๆนะครับผมเวลาลมพัดแรงมากๆเลย นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มาเยี่ยมคุณยายนะครับผมเห็นคุณน้าบอกว่าจะให้พ่อควานพา แม่จอยนะครับ แม่ของพลายวัด ไป หาผู้บ่าวนะครับผม แต่ยังหาผู้บ่าวยังไม่เจอนะครับไม่รู้จะ ใส่ผู้บ่าวเชือกไหนนะครับผม เพราะว่าจะให้น้องอาร์ตเอาไปก็น้องอาร์ตยังประสบการณ์ยังน้อยนะครับผมประสบการณ์ยังน้อยมากๆในการเลี้ยงช้างนะครับเขายังเรียนรู้เยอะนะครับผม พอดีพ่อควานมาพอดีก็คุณน้าก็เลย จะให้พ่อควานพาคุณแม่ของพลายวัด ไปหาหนุ่มๆนะครับผม นี่ก็จำพ่อควานได้นะครับเมื่อสักครู่นะครับผม จำพ่อควานได้เหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกันนะครับผมคุณแม่ของพลายวัดนะครับ พ่อควานเคยเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะครับผม ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเชือกนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปหาหนุ่มๆครับผม เอากล้วยมาฝากคุณยายทวดก็เลย เพื่อว่าคุณยายจะทานอาหารได้ดีขึ้นนะครับผมเอากล้วยสุกๆมาให้ คุณยายนะครับวันนี้ ไว้จะได้บดใส่หัวอาหารให้คุณยายทวดทานนะครับ แต่อ้อยทานไม่ได้แล้วนะครับอ้อยนี่คุณยายทานไม่ได้แล้วนะครับผม ก็จะมีเครื่องบดนะครับไว้บดอาหารบดยาบด ผสมกับ หัวอาหารแล้วก็ผสมกับกล้วยนะครับ ให้คุณยายทวดได้ทานนะครับผม เพราะว่าคุณยายทวดจะได้ แข็งแรงนะครับผม โครงหน้าเหมือนพี่กิ๊กมากๆนะครับผม โครงหน้าของคุณยายทวดนะครับผม เหมือนพี่กิ๊กเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อควานด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนให้พ่อควานด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ